ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาพูดถึงการสุ่ม curse กันนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับ curse อะไรบ้างนั่นเองเนาะพี่จะแยกตัวละครเป็น สาม หมวดหมู่แล้วกันนะครับ จะเรียกเป็น สาม หมวดหมู่เนาะจะเป็นตัวละครที่เป็น meta ต้องการ damage นะครับแบบสมมุติว่าเราต้องการให้มันเก่งขึ้นให้ทำ damage ได้ดีขึ้นอะไรพวกนี้นะครับอ่ะก็จะแยกเป็นทั้งหมด สาม หัวข้อนะครับ ก็อย่างแรกเลยจะเป็นตัว meta ดี พี เอส พวกตัวทำ damage นะครับแล้วก็อีกตัวนึงอ่ะอีก สอง ตัวนะครับอีก สอง หมวดหมู่ก็คือเป็นตัว sup อ่ะอีกสามเอ่อหมวดหมู่ที่ สาม ก็จะเป็น sup เหมือนกันแต่เป็น sup skill กดนั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวขอพูดถึง curse ก่อนนะครับวิธีการสุ่ม curse ต้องใช้นิ้วนะครับอ่ะวิธีการหานิ้ว อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่านิ้วเนี่ยสามารถหาได้ตลอดตลอดเลยนะครับจนกว่าเกมมันจะมีบอกว่าเอาออกแล้วเดี๋ยวพี่จะประกาศนะครับว่าเขาเอาออกนะครับแต่จริงๆก็ยังไม่เอาออกเนาะ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่านิ้วเนี่ยถ้าเราสุ่มแล้วหรือว่า curse นะครับมันจะไม่สามารถเอาออกได้นั่นเองนะครับอ่ะก็ใครดวงซวยแล้วขี้เกียจไปหาแล้วมันแบบติดลบจริงๆแล้วอยากเอาเราอยากแบบไม่อยากให้มันติด curse ก็สุ่มตัวใหม่ได้อ่ะนะครับนี่เลยก็ต้องสุ่มตัวใหม่เนาะถึงจะไม่มีนิ้วนั้นอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้วิธีการหานิ้วมี สอง วิธีนะครับก็คือการลง Infinity ด่าน เจ เจ เค แล้วก็ได้เป็นกุญแจตัวนี้มานะครับ Curse Bomb อ่ะตัวนี้เลย เสร็จแล้วก็ให้เราไปที่หมวดหมู่ที่ Play นะครับอ่ะมันก็จะมีเป็นเจ้า Curse Academy เป็น Curse Bomb ตัวนี้อยู่นั่นเองเนาะนี่นะครับพอเราเจอแล้วปุ๊บก็วิ่งชนแล้วก็กดใช้กุญแจไปเลยนั่นเองมันก็จะเข้าไปนะครับอ่ะอันนี้ อันนี้ลงง่ายๆนะครับไม่ยากเนาะใช้แค่พวกนามิก็ผ่านแล้วนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราลงแล้วนะครับอ่ะก็เราจะได้เป็นนิ้วตัวนี้มานะครับนิ้วปกติเนาะอ่ะหลังจากที่เราไปคุยกับซูคุนะเนี่ยมันก็จะใช้หนึ่งนิ้วนะครับแต่ว่านิ้วเราไม่ลดนะมันก็จะกลายเป็นประตูตัวนี้มาให้นะครับถ้าเราขี้เกียจมากดใน item เพื่อที่จะเข้าประตูให้เรามากดที่ขวาล่างตัวนี้เป็น area ตัวนี้นั่นเองเนาะอ่ะก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะครับก็มามาที่ซูคุนะโดเมนตัวนี้นั่นเองนะครับนี่เลยแล้วก็มามาคุยกับซูคุนะเลยนะครับเราก็จะได้เป็นที่สุ่มนิ้วนั่นเองเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงนิ้วที่แต่ละตัวควรได้นะครับอ่ะก็หมวดหมู่แรกหรือหัวข้อแรกหรือชนิดตัวแรกนะครับเป็นตัวทำ damage ของเรานะครับตัวทำ damage ทำยังไงให้นิ้วมันเก่งนะฮะสุ่มนิ้วสุ่ม curse อะไรให้มันให้ตัวมันเก่งขึ้นอย่างนี้นะครับอ่ะก็พี่ขอยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นเจ้าป่าตัวนี้นะครับพี่ได้เป็นบวก speed นะครับอ่ะมันก็จะลบ speed นั่นแหละแต่มันเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับก็คือลบ speed แปดจุดหนึ่งนะครับลดระยะ ห้าจุดแปด ตัวนี้นะครับถามว่าดียังไงข้อเสียคือลดระยะไปนะครับอ่ะก็พื้นที่การทำ damage อาจจะลดน้อยลงแต่ว่าข้อดีคือตีเร็วขึ้นนะครับวิธีการคิด ดี พี เอส กับตัวละครเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับใครที่ อยากเล่นเกมนี้จริงจังนะครับแล้วแบบอยากเล่นให้เป็นโดยที่ไม่ต้องถามใครก็ฟังกันนิดนึงนะครับวิธีการคิด ดี พี เอส ตัวละครเนี่ยเราจะนำค่า damage นะครับค่า damage ของตัวละครเนาะไปหารกับวิธีการโจมตีนั่นเองนะครับเราก็จะได้เป็นค่า ดี พี เอส มา ก็แนะนำให้เราลองลองดูนะครับนี่พี่ได้เป็น แปดจุดหนึ่ง ตี หกจุดห้า วินะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตัวละครพี่ป๋านะครับป๋าเอสคานอนะครับถ้าไม่มีนิ้วตีเร็ว speed การโจมตีตัวละครพี่จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับถือว่าช้ามากนะครับสำหรับพี่คิดว่ามันช้าไปหน่อยนะอ่ะแต่ตอนนี้ก็ลดเหลือ หกจุดห้า แล้วเนาะในขั้นอัพตันก็จะตีประมาณ ห้าจุดสาม วินะครับถือว่าโคตรเร็วนะครับบอกเลยว่าเร็วมากสำหรับป๋าที่ตี ห้าจุดสาม วิเนาะอ่ะก็นำค่า damage นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ไปหาร หกจุดห้า เราก็ได้เป็นค่า ดี พี เอส มานะครับ อ่ะก็วิธีนี้คือวิธีคิด ดี พี เอส เลยนะครับสมมุติว่าถ้าเราได้นิ้วเพิ่ม damage นะครับอ่ะก็ระหว่างนิ้วเพิ่ม damage กับนิ้วเพิ่ม speed การโจมตีให้เราเลือกอันไหนดีสำหรับตัวละครหลักเรานะครับแนะนำให้เลือกอันอันที่อันซ้ายมือเนี่ยบวกเยอะกว่าอันขวานั่นเองนะครับอ่ะไม่ว่าจะเป็นลดระยะลด speed ลดเอ่อลด damage นะครับแต่ส่วนตัวไม่แนะนำให้ลด speed เพราะว่าถ้าลด speed ดี พี เอส เราจะลดลงนั่นเองนะครับความเก่งของตัวละครมันก็จะลดลงเหมือนกันเนาะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับโดยรวมแล้วนะครับทั้งหมดที่ดีที่สุดสำหรับการสุ่มหา curse ให้กับตัวละครที่เป็นตัว damage หรือตัว meta เนี่ยแนะนำให้หาเป็นนิ้ว ลด speed การโจมตีนั่นเองนะครับอ่ะก็จะทำให้ตัวละครตีเร็วขึ้นเนาะให้ตัวนี้มันลบลบเป็นเวลานะครับ มันก็จะพูดว่าเป็นการเพิ่มเพิ่ม speed การโจมตีก็ได้นะครับแต่อันนี้มันเป็นลบเนาะอ่ะลบเวลาการโจมตี แปดจุดหนึ่ง วิ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับไม่ใช่ แปดจุดหนึ่ง วินะอันนั้นจะเวอร์เกินนะครับส่วนด้านขวามันจะเป็นการลบอ่ะก็คือ debuff กับ buff นั่นเองนะครับก็ debuff ของเราก็จะโดนลดระยะไปเนาะลดระยะระยะก็จะหายไป ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเราดูยังไงว่าคุ้มนะครับพี่บอกไว้เลยว่า stat ที่คุ้มที่สุดสำหรับตัว meta damage หรือว่าตัวที่เป็นทำตัวทำ damage นะครับก็คือการตีเร็วแล้วลดระยะนั่นเองนะครับเพราะว่า damage ของเราเนี่ยก็จะยังคงอยู่เนาะแล้วก็เรื่องระยะมันพอลดได้อยู่แล้วนะครับบางตัวมันพอลดได้เนาะอ่าตัวที่ลดไม่ได้จริงที่ไม่แนะนำให้ลดก็คือพวกตัว slow นะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงหัวข้อที่สองกันอ่ะก็อย่างที่บอกเลยนะครับอ่ะขอด้านขวาเนี่ยแนะนำให้เป็นลดระยะเท่านั้นนะครับส่วนด้านซ้ายจะเป็นเพิ่ม damage หรือว่าเพิ่ม speed ก็ได้แต่ในที่นี้แนะนำเป็นเพิ่ม speed นะครับถามว่าเพิ่ม speed กับเพิ่ม damage เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับเพิ่มความเร็วการโจมตีกับเพิ่ม damage อันไหนดีกว่ากันเนาะอย่างแรกเลยนะครับการเพิ่ม damage เนี่ย มันจะมันจะดีตรงที่หน่วยเลขที่เราเห็นเนาะอ่ะก็ใครชอบเลข damage เยอะๆใครชอบนาฬิกาทรายแรงๆใครชอบคริแรงๆก็เอา damage มาก็ได้นะครับแต่ speed ดียังไงนะครับถามว่า speed ดียังไง speed ดีตรงที่มันทำให้ตัวละครเราตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในอินหรือว่าในด่านปกติแล้วมันตีทบๆกันไปอ่ะอย่างเช่นดาบอันล่าสุดของดัตนะครับดาบอันล่าสุดของดัตเนาะอ่ะพี่ครับได้ สี่ที มานะครับ สี่ทีคินะครับอ่ะตรงนี้มันก็จะช่วยในด้านของการโจมตีนะครับให้กับตัวละครของเราที่มันจะตีเร็วขึ้นนะแล้วก็ดาบใครก็ดาบดัตก็จะได้ใช้งานบ่อยมากขึ้นนั่นเองเนาะส่วนการเพิ่ม damage ถามว่าดียังไงดีเหมือนกันนะครับข้อดีคือการที่มันติดคิแรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถึงมันจะตีช้ากว่าถึงถึงมันจะตีช้ากว่าตัวที่บวกอ่าลดต้องบอกพูดพูดเนี่ยดีเป็นการเพิ่ม speed การโจมตีแล้วกันนะครับอันจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ ก็ถึงมันจะช้ากว่าแต่ damage มันจะแรงกว่านะครับแต่พี่มั่นใจว่าการเพิ่มเวลาหรือเพิ่มความเร็วการโจมตีหรือว่าการลดเวลาการโจมตีเนี่ยมันก็ช่วยทำ damage ได้มากกว่าการเพิ่ม damage นะครับอันนี้การันตีได้เลย ถามว่านาฬิกาทราย อ่ะสมมุติว่าทำเป็นตัวเวทนะครับบอกเลยว่าตัวเวทเนี่ยจะถ้าตัวไหนใช้นาฬิกาทรายจะสามารถเพิ่ม damage ได้นั่นเองเพราะว่านี่นะครับมันก็จะบอกอยู่ว่า next magic attack นะครับทำ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็แสดงว่าถ้าเราได้ตัวเพิ่ม speed นะครับเป็น ไม่ใช่เพิ่ม speed เลย curse นะครับได้ curse เป็นเพิ่ม damage นาฬิกาทรายเราก็จะแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวพี่แนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับให้ด้านขวาเนี่ยเป็นลดระยะแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับอ่ะมา แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้อย่างนี้ถึงจะดีนั่นเองนะครับใครที่สุ่มได้ด้านซ้ายสมมุติว่าถ้าเราได้อ่ะก็อย่างเช่นเผื่อใครได้เป็นแบบบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านขวาเป็นโดนลดระยะ โคตรดีนะครับบอกเลยว่าดีมากนะครับอ่ะสมมุติว่าเราได้เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ ลดด้านขวาลด speed การโจมตีก็แนะนำว่าอย่าให้มันเกินห้าเกินหกอะไรพวกนี้นะครับถึงจะดีเนาะอ่ะมาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็คือหมวดหมู่ต่อไปนะครับก็คือตัว support นะครับตัว support ที่เป็นการโจมตีนะครับที่ไม่ใช่กด skill เนาะ อ่าเดี๋ยวพี่ขอพูดถึงตัวที่มันกด skill ก่อนแล้วกันอ่ะข้ามไปก่อนนะครับอ่ะตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงคือตัวที่มันต้องกด skill นะครับถามว่าตัวกด skill มีผลอะไรกับนิ้วนะครับทำไมต้องหาตีเร็วให้มันทำไมต้องหาอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมต้องหานิ้วให้มันอันนี้พูดงี้แล้วกันนะครับอ่ะในในเกมนี้นะครับตัวที่เป็นตัว skill กดทุกตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโจเดียโบโลพุชชี่ดีโอนะครับถ้าตัวเหล่านั้นได้เป็นการเพิ่ม speed การโจมตีกับนิ้วเฉพาะนิ้วเท่านั้นนะครับ skill กดของมันก็จะเร็วตามขึ้นไปด้วยนั่นเองเนาะสมมติว่าโกโจเนี่ย cooldown skill กดอยู่ที่หนึ่งนาทีนะไม่ต้องสมมติเนาะโกโจมัน cooldown skill กดอยู่ที่หนึ่งนาทีเนาะแล้วทีนี้พี่ได้นิ้วคำสาปเพิ่มความเร็วการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ skill กดมันก็จะเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่า bug หรือว่าเขาไม่แก้หรือว่ามันเป็น signature ของนิ้วเนาะ อันนี้ก็แนะนำนะครับใครที่มีนิ้วดีๆให้กับตัว support ที่เป็นตัวที่กดกด skill ได้เนาะตัวทุกตัวก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่กด skill ได้นะครับแนะนำให้หาเป็นตีเร็วให้มันเท่านั้นนะครับจะเป็นลดเราจะโดนลด damage ลดลด speed ก็ได้เออลดระยะก็ได้แต่อย่าลด speed นะครับเออลิ้นพันซะแล้ว บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว skill กดเนี่ยแนะนำให้เป็นการเพิ่ม speed การโจมตีเท่านั้นนะครับไม่ว่าเราจะโดนลด damage หรือลดระยะก็ได้ทั้งคู่เลยเพราะว่าเราเน้นที่ skill กดนะครับสำหรับตัวตัวกด skill เนาะยกเว้น ดี โอ นะครับ ดี โอ ก็อย่าไปลด damage เลยนะครับลดระยะมันก็พอแล้วนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว skill กดเราพูดกันสั้นๆเนาะถามว่าทำไมนะครับถามว่าทำไมเพราะว่าตัวละครที่ skill กดนะครับ skill กดของเกมนี้เก่งทุกตัวบอกเลยว่าดีทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเซนโกโจพุชชี่ดีโอนะครับเดโบโลนะครับถามว่ามันดียังไงก็หยุดเวลานะครับหยุดเวลาคือดีมากถ้าเราได้หยุดบ่อยๆเพราะว่าโกโจเนี่ยหยุดเจ็ดวิเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ตัวละครเราทำ damage กับตัวที่มันวิ่งได้เนาะตรงนี้ก็ดีนะครับมันดึงมอนได้ดีระดับหนึ่งเลยนะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องโกโจพุชชี่ก็จะช่วยในการเพิ่ม ดี พี เอส ตัวละครนะครับเวลามันกด skill เนาะแล้วยิ่งเรามี cooldown เยอะเนี่ย skill พุชชี่ก็จะกดบ่อยมากขึ้นต่อหนึ่งตานั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสมมุติเรามีเวลา ยี่สิบ นาทีอย่างลงทัวร์นะครับอย่างลงทัวร์เรามีเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วพุชชี่เราเนี่ย cooldown อ่าน่าถ้าถ้าพี่จำไม่ผิดจะ cooldown ประมาณ ห้าถึงหก นาทีเนาะสมมติถ้าเรามี สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะลดไปหลายวิเลยนั่นเองนะครับวิธีการคิดการลดเปอร์เซ็นต์การกด skill แล้วก็คิดให้มันเป็นวินาทีแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์ไปลดอันนี้จะคิดง่ายกว่านะครับดีกว่าเป็นนาทีแล้วเอาไปลบอะเนาะมันจะงงนะครับอ่ะประมาณนี้พี่ก็เลยแนะนำให้เป็นการลดอ่ะเพิ่มต้องบอกว่าลบ speed การโจมตีดีไหมเนี่ยมันต้องพูดยังไงเนี่ยเพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วกันนะครับเออมันก็จะเป็นรูปลบนาฬิกาตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวการโจมตีแล้วเป็น support กันนะครับอ่ะถามว่าตัวการโจมตีแล้วเป็น support คือตัวอะไรนะครับจะมีเป็นอย่างแรกเลยนะครับคือเอมิเลียหรือว่าตัว slow ทุกตัวนะครับจะมีตัวเดียวที่แตกต่างไปจากเพื่อนนะครับตัว slow ตัวเดียวนะครับที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือเจ้าโทโดโรกินะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการ slow ของเกมนี้จะมี cooldown นะครับการทำ ซี ซี กับมอนจะมี cooldown ที่แตกต่างกันเนาะอย่างแรกเลยถ้าเป็น ซี ซี slow นะครับจะมี cooldown อยู่ที่ประมาณสามวินะครับสามวิถึงจะ slow ได้อีกทีหนึ่งนะครับตัวละครที่ตัว slow นะครับที่มันมีเวลาระยะเวลาการ slow เนี่ยสี่วิจะมีทั้งหมดสองตัวก็คือคาตาคุริกับเอมิเลียนั่นเองนะครับสำหรับคาตาคุริจะ slow สี่วินาทีแล้วก็ cooldown อยู่ที่สามวิเนาะถึงจะ slow ได้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเจ็ดวินั่นเองตัวละครที่เราควรจะหานิ้วอ่ะจริงก็มันไม่ควรหาหรอกแต่บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อบางตัวมันต้องหานะอ่ะก็พวกนี้มันเราไปหา re stat เอาได้นะครับแต่คาตาคุริน่าจะต้องโดนลด speed นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว slow พวกนี้นะครับถ้าเราต้องการให้ตัวมันเก่งจริงๆเนี่ยแนะนำให้หาตีประมาณเจ็ดวิขึ้นนะครับอย่าให้มันต่ำกว่านี้ถ้าเป็นตัว slow เนาะประมาณนี้นะครับพี่ลองใช้ไปเลยเจ็ดวิก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ slow แบบ perfect ก็คือเจ็ด เจ็ดวิถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ส่วนตัวนะครับที่พี่ใช้มาเนี่ยก็เป็นเจ็ดวิถึง เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับค่อนไปทาง เจ็ดจุดหนึ่ง จะจะ perfect มากกว่านะครับ เจ็ดจุดสาม พี่ว่ามันนานไปนิดนึงแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันห่างกัน ศูนย์จุดสาม วิไม่เป็นไรนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว slow ที่เป็นเอมิเลียกับคาตาคุริเนาะอาจะมีแค่คาตาคุริที่น่าจะต้องหานิ้วเท่านั้นนะครับอีกตัวหนึ่งที่โทโ slow slow ต่างจากเพื่อนนะฮะลิ้นพันซะแล้วอ่ะ slow ต่างจากเพื่อนก็คือเจ้าโทโดโรกินั่นเองนะครับโทโดโรกิจะ slow ทั้งหมดสามวินาทีนะครับแสดงว่าโทโดเนี่ยเราจะต้องหาการโจมตีให้มันได้ประมาณหกวินั่นเองนะครับหกวิขึ้นไปเนาะหกวิ หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง หกจุดสาม ประมาณนี้อยู่ในเกณฑ์ขั้นที่ดีนะครับแต่ถ้าน้อยกว่านี้นะครับสมมติว่าตี ห้าจุดเก้า อย่างเงี้ยไม่ดีนะครับเราต้องหาประมาณหกวิเนาะมันถึงจะ perfect slow นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับตัว slow การหานิ้วให้มันเนี่ยพี่แนะนำนะครับถ้าเราได้ตีเร็วมาแล้วเราก็ไปหาลดระยะแบบเป็นการเพิ่มระยะแล้วกันลด damage ก็ได้นะครับแต่อย่าไปลด speed หรือว่าลดอะไรมันถ้ามันดีอยู่แล้วนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับมาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็นหมวดหมู่ตัว stun ตัว ซี ซี นั่นเองนะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าตัว stun เนี่ยจะมีทั้งหมดหลายตัวเลยนะครับพี่จะไม่ขอพูดถึงแชงคูแล้วกันจะขอเป็นพูดพูดถึงตัวตีแข็งแล้วก็ตี stun นะครับสำหรับตัวตีแข็งนะครับก็จะมีเป็นไอควีนเนาะไอควีนนะครับขอพูดการ การติด ซี ซี นะครับ การติด ซี ซี ของมอนก่อนว่ามี cooldown กี่วินะครับ การติด ซี ซี ของมอนนะครับ หรือว่า ซี ซี ที่เป็นแบบ frost นะครับ เป็น frozen อะไรพวกนี้นะครับอ่ะก็จะมี cooldown อยู่ที่ สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะแข็งกี่วิก็ตามแต่จะเป็น ดี โอ หรือ โกโจ เนี่ย มันจะมี cooldown ทั้งหมด สิบ วินาทีถึงจะสามารถแข็งต่อไปได้นั่นเองเนาะ สมมุติถ้าเราใช้ไอ้ควีนนะครับ ไอ้ควีนไปเล่นนะครับ แล้วเราอัพเป็น Full เอ โอ อี นะครับ สมมุติว่าไอ้ควีนใครตี สิบสาม วินี่คือ perfect การ stun มากนั่นเองนะครับ เพราะว่าไอ้ควีนระยะแข็งมันจะอยู่ที่ประมาณ สาม วินะครับ ส่วนเจ้าเดี๋ยวพูดถึงโบอาทีหลังนะครับ ไอ้ควีนจะแข็งอยู่ประมาณ สาม วินะครับ แสดงว่า cooldown โจมตีที่เราจำเป็นต้องใช้ให้กับไอควีนก็คือ สิบสาม วินั่นเองนะครับ มันจะได้แข็งแบบตีทีนึงก็แข็งทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะอ่ะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนิ้วที่เราควรหาก็ลองหาตีเร็วให้มันดูนะครับสุดท้ายเนี่ยจะต้องตี สิบสาม วินั่นเอง ถึงจะ perfect นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ มาดูกันที่เจ้าโบอานะครับโบอาแฮนค็อกนะครับ หรือว่าเจ้า Snake Princess ตัวนี้นะครับ จะมีระยะเวลาการ stun อยู่ที่ สิบสองไอ้สองวินาทีนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเป็น สอง วินาทีเนาะ stun ในเกมนี้ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะก็จะเรียกมอนเป็นมอน stun แล้วกัน แต่จะมี stun อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกคีรัวอ่ะคีรัวเป็นทอนะครับ มันจะ stun มอนแบบชะงักหนึ่งวินะครับไอตัวนั้นเนี่ยพี่ไม่ไม่มั่นใจว่ามันจะแบบทับกับฟอร์ฟอร์สไหมนะครับ แต่เหมือนจะทับนะ เหมือนจะต้องห่างกันสักวิสองวิถึงจะ stun ได้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนั้นเนาะ อันนี้พี่ก็ไม่ชัวร์นะครับ ไม่น่าถึงสิบวิหรอก น่าจะประมาณสามวิเหมือน slow นะครับ แต่ stun ในที่นี้หรือว่า frozen เนี่ยจะ cooldown ทั้งหมด สิบ วินั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยหาเป็นนิ้วนี่เห็นไหมเพิ่ม speed การโจมตีให้กับเพิ่ม speed การโจมตี คือ debuff อ่ะ debuff เป็นตีช้าอ่ะเรียกว่าต้องเรียกว่าตีช้าแล้วกัน ตีช้าลง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเออทำไมพี่ไม่พูดอย่างนี้แต่แรกว่าตีเร็วขึ้นตีช้าลงเออโง่เนาะโทษทีนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ ตัวละครที่เป็นแบบโบอานะครับหรือตัวที่ stun สองวิเนี่ยเราต้องหาการโจมตีให้มันเนี่ยทั้งหมด สิบสอง วินั่นเองนะครับจะเป็นเศษสิบเอ่อจะเป็นเศษ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ ยิ่งดีเลยจะเป็นตีแบบ สิบสองจุดหนึ่ง วิอย่างนี้ก็คือ perfect stun มากนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับการสุ่มหานิ้วสำหรับตัว support นะครับมันจะลึกกว่าตัว damage นิดนึงเพราะว่าตัว damage ถ้าเราพูดกันสั้นๆง่ายๆคือหาลดระยะให้มันนะครับแล้วก็เพิ่ม speed การเพิ่มความเร็วการโจมตีนั่นเองนะครับเออเนาะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการหานิ้วแล้วก็การหานิ้วให้กับตัวละครแต่ละตัวนะครับอันไหนดีกว่าเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับคงเข้าใจกันแล้วเนาะอ่ะตอนนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ดีนะครับแล้วก็ใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับแบบนี้อยากให้พูดถึงอะไรอยากให้สอนอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ